ค่ะ
หนึ่งครับเป็นข่าวในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการกิน
ได้เลยค่ะ
อ่าคุณตอนนี้เรากินไม่สามารถกินมั่วกินอะไรได้เลยนะ
ใช่แล้วโดยเฉพาะของสุกๆดิบๆอืม
นั่นสิเพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่ามีการเสียชีวิตแล้ว แปด รายเนื่องจากกินหมูดิบแนะให้ปรุงให้สุกผ่านความร้อนมากกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสอย่างน้อยเนี่ยสิบนาทีครับ นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินครับผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมาครับก็มีการเปิดเผยว่าพบผู้ป่วยโรคไข้หูดับจากการกินแหนมดิบหมูดิบแล้วก็ราบเลือดดิบก้อยดิบแล้วก็ดื่มสุราเนี่ยร่วมกับอาหารสุกๆดิบๆรวมไปถึงพ่อครัวแม่ครัวนะครับผู้ที่ปรุงอาหารที่มีบาดแผลแล้วไปสัมผัสเนื้อหมูหรือว่าเลือดหมูดิบๆที่มีเชื้อเนี่ยก็จะทำให้เสี่ยงติดโรคไข้หูดับจึงเตือนว่าอย่ากินนะครับแหนมหมูดิบราบเลือดดิบรวมไปถึงใช้วิธีการบีบมะนาวเนี่ยเพื่อให้หมูสุกนะครับแล้วก็รวมไปถึงอาหารปิ้งย่างเนี่ยควรมีอุปกรณ์คีบเนื้อหมูเนี่ยสุกแล้วก็เนื้อหมูดิบเนี่ยแยกออกจากกันเลย
ค่ะ อืม
ไม่ควรใช้ตะเกียบคีบหมูดิบแล้วก็นำมารับประทานเพราะว่าหากติดเชื้อเนี่ย โรคไข้หูดับนะครับอาจทำให้สูญเสียการได้ยินหรือที่เราเรียกกันว่าหูดับจนถึงขั้นหูหนวกถาวรได้โรคไข้หูดับนะครับก็เกิดจากการกินเนื้อหมูนะครับแล้วก็เลือดหมูเนี่ยสุกๆดิบๆเช่นลาบหมูดิบลาบเลือดดิบนะครับก็จะมีเชื้อเขาเรียกว่าสเตป Streptococcus suis นะครับปนเปื้อนอยู่เชื้อนี้เนี่ยก็จะอยู่ในทางเดินหายใจของหมูแล้วก็อยู่ในเลือดของหมูที่ติดเชื้อโรคไข้หูดับนะครับสามารถติดต่อผ่านทางบาดแผลแล้วก็รอยถลอกแล้วก็รอยทางเยื่อบุตาเมื่อได้รับโรคไข้เมื่อได้รับเชื้อของโรคไข้หูดับเข้าไปแล้วนะครับก็จะทำให้เชื้อเนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ยมีไข้สูงเฉียบพลันปวดศีรษะหนาวสั่นสับสนกระสับกระส่ายปวดข้อปวดแข้งคอแข็งนะครับแล้วก็หูหนวกหรือว่าการได้ยินลดลงอย่างฉับพลันการทรงตัวที่ผิดปกติหายใจลำบากหัวใจเต้นเร็วความดันเลือดต่ำแล้วก็มีจ้ำเลือดทั่วตัวนะครับรวมไปถึงการปวดตาตาแดงหรือว่ามองภาพไม่ชัดด้วยครับ
เรามาดูสถานการณ์โรคหูดับนะคะ ในเขตสุขภาพที่ เก้า เป็นข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของปีที่ผ่านมานะคะ พบผู้ป่วยโรคไข้หูดับนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคุณผู้ชม แปด ราย ผู้ป่วยแยกออกเป็นรายจังหวัดนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีผู้ป่วย เก้าสิบเก้า ราย เสียชีวิต ห้า รายที่จังหวัดนี้นะคะ จังหวัดต่อมาค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย สิบห้า ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย จังหวัดที่สามค่ะ จังหวัดชัยภูมินะคะ มีผู้ป่วย สิบสี่ ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย จังหวัดต่อมาค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีผู้ป่วยทั้งหมด เก้า ราย และมีผู้เสียชีวิต หนึ่ง รายอาชีพที่พบผู้ป่วยสูงสุดนะคะ คืออาชีพรับจ้างค่ะ ร้อยละ สามสิบส องจุดหนึ่งสอง รองลงมาค่ะ นั่นก็คือพี่น้องเกษตรกรนะคะ ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสามเก้า และทำงานบ้านร้อยละ สิบสี่จุดหกศูนย์ ตามลำดับ สำหรับช่วงอายุนะคะ กลุ่มคนอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปคุณผู้ชม รองลงมาค่ะ กลุ่มอายุ ห้าสิบห้า ปีถึง หกสิบสี่ ปี และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มผู้ที่มีอายุ สี่สิบห้า ปีจนถึง ห้าสิบสี่ ปีตามลำดับ ทางด้านของนายแพทย์ทวีชัย วิษณุโยธินนะคะ ก็ได้กล่าวค่ะว่า เพื่อเป็นการป้องกันโรคไข้หูดับนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนรับประทานหมูอย่างถูกวิธี ผ่านวิธีการทั้ง ห้า วิธีนี้ วิธีที่หนึ่งค่ะ รับประทานเนื้อหมูหรือเลือดหมูที่ปรุงสุกเท่านั้น โดยปรุงให้สุกผ่านความร้อนมากกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบ นาที ข้อที่สอง สำหรับอาหารประเภทปิ้งย่างนะคะ ควรใช้อุปกรณ์ในการคีบเนื้อหมูดิบและเนื้อหมูสุกที่แยกจากกัน และขอให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาด ข้อที่สามค่ะ ไม่รับประทานหมูดิบร่วมกับการดื่มสุรานะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เลือกซื้อหมูจากแหล่งที่มีที่มา มีมาตรฐานเชื่อถือได้ ไม่ควรซื้อจากแหล่งที่ไม่ทราบที่มาของเนื้อหมูเด็ดขาดนะคะข้อที่ห้าค่ะ ผู้ที่สัมผัสกับหมูติดโรคนะคะ โดยเฉพาะผู้เลี้ยงหมู ผู้ที่ทำงานในโรงฆ่าสัตว์ ผู้ชำแหละเนื้อหมู สัตวบาล สัตวแพทย์ ควรสวมรองเท้าบูทยาง สวมถุงมือ รวมถึงสวมเสื้อที่รัดกุมระหว่างการทำงานด้วยนะคะ หากท่านมีบาดแผลก็ต้องปิดแผลให้มิดชิด และก็ล้างมือให้สะอาดหลังจากที่ท่านเนี่ยสัมผัสเนื้อหมูทุกครั้ง หากคุณผู้ชมค่ะมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถติดต่อสายด่วนของกรมควบคุมโรคได้นะคะ หนึ่งสี่สองสอง หนึ่งสี่สองสอง สายด่วนของกรมควบคุมโรคนั่นเองนะคะ